อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้านี้นะ ขอแบ่งปันความรู้สึกนะคะ จากเหตุการณ์ที่แม่กำลัง รับมะขามอะค่ะ มะขามมันก็จะมีสอง สองความสุขอะนะคะ อ่า เนี่ยค่ะว่า มะขามสุกเนี่ยนะ เวลาแม่เอาเข้าไปในปากอะ เม็ดแต่มันก็จะออกมาง่ายแบบนี้ไง นะคะ แต่ถ้ามะมะขามที่ยังไม่สุกเต็มที่เนี่ยค่ะ เวลาแม่เอาเข้าปากมันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้ นะคะ ประเด็นตรงนี้ก็คือว่า กิจกรรมที่แม่รับมะขามอ่ะมันเป็นตัวแทนของ ทุกหน้าที่ทางโลกเลยนะ ว่าหน้าที่ทางโลกอ่ะ บางอย่างมันก็ง่ายนะ บางอย่างมันก็ยากอ่ะ อืม แต่ว่า ถ้าเราใคร่ครวญไตร่ตรองอ่ะ ว่ามันยากแล้วยังดันทุลังเอายากเนี่ย มารับเนื้อมะขามที่มันติดอยู่นิดๆเนี่ย มันคุ้มไหมอ่ะ มันจะเห็นโทษอ่ะเพราะเม็ดมะขามบางทีมันเข้าไปในคอเราได้เหมือนกันนะ <laughs> เออเนี่ยค่ะ ทางโลกเนี่ย มันสะท้อนว่า เราอย่าเอาจริงเอาจังเกินไป อะไรที่มันเป็นอันตรายต่อต่อก้อนกายเราอะนะ ฮะก้อนกายเราก็เหมือน เราก็ต้องดูแลไม่ใช่ว่า เป็นอะไรก็ได้ไม่ใช่นะคะ เราก็ต้องเอาใจใส่ก็เหมือน อ่าความรู้สึกที่แม่ได้รับเกี่ยวกับการรับมะขามอะค่ะว่าด้านจิตใจก็เหมือนกัน ถ้าเราโยงมาเป็นเรื่อง ความคิดอะที่มันยังไม่สามารถที่จะให้จิตได้ประโยชน์จากความคิดอะเราก็อย่าไปดันทุลังคิดอยู่นั่นแหละ คิดจนเครียดอะมันไม่ใช่อะนะ มันก็ต้องเหมือนกับหยุดพักซะหน่อยนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบรับผิดชอบแบบ แบบต้องแบบได้อย่างที่ฉันอยากยึดให้มันเป็นอะมันไม่ใช่อะค่ะนะก็วันนี้มะเอ็ดมะขามนะก็ทำให้เรารับทราบในสิ่งที่เป็นความจริงสะท้อนเป็นเรื่องราวของของเราเองนะคนไหนฟังอยู่เนี่ยนะก็ให้รู้ว่าการเจริญ สติปัญญาอบรมจิตมันไม่ได้ยากเกินเอื้อมอ่ะมันก็มาจากสิ่งที่เราเกี่ยวข้องอยู่นี่แหละนะแต่ต้องอาศัยความรู้สึกไงถ้าเราได้ความรู้สึกเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เราเปิดเปิดแนวคิดที่เป็นเรื่องของชีวิตของตัวเองอ่ะ นะประเด็นนี้ก็คือว่าเมื่อมันมี ปัญหาก็อย่าไปดันทุลังจนเกินไปนะคะค่ะธรรมสวัสดีค่ะ